เล่นไปบ่นไป วันนี้จะมานำเสนอวิธี boost level 6 ให้ไวที่สุดก่อน 3 นาทีภายในโหมด Nexus Blitz โดยข้อมูลเหล่านี้ได้มาโดยบังเอิญ บังเอิญยังไงนะหรอ ก็ดูเกมนี้เอาละกัน เกิดจากที่กาลิโอ AFK แล้วผมต้องมานั่งฟาร์มอยู่คนเดียว แต่ที่แปลกใจคือกาลิโอดันเลเวลเท่ากับคนในเลน เนื่องจากเลเวลมันสามารถเพิ่มได้ตามเวลานั่นเอง จึงเกิดวิธี boost นี้ขึ้น วิธีทำง่ายๆ โดยป่าทั้งสองคนต้องคุยกันก่อนว่าใครจะเป็นคนเอาเลเวล ใครจะเป็นคนเลี้ยง โดยคนเลี้ยงแนะนำให้เล่นแท้งในกรณีที่ตัวเลี้ยงนั้นฟาร์มได้ช้าช่วงต้นเกม หรือถ้าตัวฟาร์มฟาร์มไวอยู่แล้วป่าอีกตัวจะเล่นอะไรก็ได้แล้วแต่เลย วิธีง่ายๆ ดังนี้ ฟาร์มตามปกติแต่พอสัตว์ป่าใกล้ตายให้ป่าที่เลี้ยงเดินออกไปให้ไกลที่สุดเพื่อที่จะไม่ดูด EXP และเงิน หรือจะฟาร์มแบบเซียนๆที่เขาทำกันก็ได้นะ ลากหมามาชนกับไก่ก็ยังได้ ให้เก็บ smite ไว้ smite หมาเพื่อให้หมาระเบิดใส่แคมป์ไก่เพื่อเพิ่มความเร็วในการฟาร์ม ย้ำป่าที่เลี้ยงต้องไม่อยู่ในโซนที่ได้รับ EXP หรือเงิน เพื่อให้เงินและ EXP ไปกองอยู่ที่ป่าที่จะ boost level 6 ให้ได้ไวที่สุด จากในคลิปจะเห็นว่าเมื่อเคลียร์ทั้ง 4 แคมป์ตามปกติป่าที่ถูกเลี้ยงจะมีเลเวล 5 เกือบเลเวล 6 เลยทีเดียว ส่วนป่าเลี้ยงเลเวลก็จะเศร้าๆหน่อยนะ ตามอาการ หลังจากนั้นก็ให้ไปอยู่เลนตามปกติเพื่อให้ตัวเองเลเวล 6 ก่อนชาวบ้าน ง่ายๆนิดเดียว ลองไปทำกันดูได้ล่ะ ส่วนเท่าที่ลองมาตัวที่ดูเป็นประโยชน์สำหรับการ boost level ดูเหมือนจะเป็นคาทัสนี่แหละเพราะเลเวล 6 ก่อนอีกฝ่ายทั้งๆที่อีกฝ่ายเลเวล 3 แค่นั้นเอง สามารถเอาตีล้างบางกันได้แบบสบายๆ บางคนอาจจะสงสัยตัวไหนที่ผมลอง boost แล้วบ้าง นี่คือทั้งหมดที่ผมได้ลอง boost level ทั้งหมด ก็ตามสภาพที่เห็น อันหนึ่งการ boost level ไม่ได้เป็นการการันตีการชนะ เป็นเพียงแค่แผนการแผนการหนึ่งเท่านั้นนะ <laughs> ถ้าใครเอาไปลองแล้วตัวไหน work ที่จะ boost level 6 ลองมานำเสนอกันด้วยนะอ๋อถ้าจะเล่นแผนนี้แล้วแนะนำให้ boost ไปให้สุด โดยจากคลิปจะเห็นว่ายังไม่ 15 นาทีเลเวลก็ตันแล้วนะ เป็นการ boost ที่โคตรไว ข้อดีของมันน่ะเหรอ ก็เลเวล 6 ก่อนคนอื่นไง มี ulti ไว้ใช้ก่อน เท่ไหมล่ะ แต่ถ้าทำเกมมาดีตลอดทั้งเกม เลเวลจะแบบลากยาวจนนำศัตรู 2-3 เวลตลอดเวลาสามารถแบกได้สบายๆเลยนะ ส่วนข้อเสียน่ะเหรอ ก็อย่างว่าทุกแผนต้องพึ่งทีม ถ้าไม่มีป่าคนไหนเสียสละก็แย่งเลเวลกันตามปกตินั่นแหละ แถมแผนนี้ถ้าเกิดอีเวนต์แรกเป็นอีเวนต์ 2v2 ไม่แนะนำให้เล่นนะ เพราะป่าที่เลี้ยงจะไม่เลเวล 6 ก่อนอีเวนต์นั่นเองทำให้สามารถสู้ได้ยาก ส่วนชีวิตของป่าที่เลี้ยงมันก็จะลำบากนิดหน่อยกว่าจะเลเวลเท่าคนอื่น ก็นู่นน่ะอีเวนต์ที่ 2 นั่นแหละ ย้ำกันอีกครั้งก่อนจะไป แผนนี้ไม่ได้ทำให้ชนะ 100%ตามที่ Match History ของผมได้กล่าวเอาไว้ ใครลองตัวไหนที่ work แล้วแบกโหดๆลองคอมเมนต์ไว้กันได้นะ คนอื่นจะได้เอาไปใช้กันบ้าง และที่สำคัญเหนือสิ่งอื่นใด Teamwork is OP.